สวัสดีครับ
พวกเราโอส Channel นะฮะ
ครับผม
ก็การต่อสู้ระหว่างอสุจิเพศผู้กับเพศเมีย
ดูมันพูด เรียกว่านีออนอีเซ่กับ
นีออนเมสยา
นีออนเมสยาหลอดไฟทั้งคู่นะนีออนนีออน
รู้รู้ครับเป็น
ใครที่งงว่าไอชาโดไม่กลับมาอีกแล้วนะครับก็ตามนั้น
ไม่มีเด็กจะเล่นแล้ว
แต่ว่าก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้
ที่เป็นแมลง
นี่จะได้ดูเท่ดูเข้าดูดูหน่อย
ถามว่าทำไมคอมเมนต์ว่าอยากเห็นเกียร์กิเซ่แล้วไม่เล่น ไม่มีเกียร์
ไม่มีเกียร์ พูดตามตรงมีมีมีเกียร์นะเนี่ยชี้ให้เนี่ยคนเล่นเกียร์เนี่ย
ใช่แต่มันไม่เอามา
แต่ว่าไม่เอามา
ก็เลย ก็เลยใช้ไม่ได้
สู้เลยเนี่ยพอเปลี่ยนภาพ
เสียงคลิง
เราแบนจ่ายก็เป็นนี่นี่นี่อันนี้หลักฐานหลักฐาน
เปลี่ยนเปลี่ยนออกเมื่อกี้เลย
อย่าหาทำแล้วทำไม่ได้นะโว้ย โอเคก็มาเริ่มเลยครับ ชนะเริ่มก่อน อันนี้
ใจกว่าเริ่มก่อน
อันนี้ก็จะเป็นพรีเมียมกับพรีเมียมแต่ว่า deck นี้ไม่มี trigger หมื่น ซึ่งอันนี้มี trigger หมื่นแต่พลังไม่มี ไม่ อ๋อรู้ละมันเอาชิวมาเอาชิวมา
อ๋อเอาคิวเอาคิวอ๋อเอาไว้กัดแรงๆตามนั้น
เออ ไม่รู้จะแก้อะไรไหม ชนะก่อน
เวลาเล่นต้องเก่งเสียงเลยนะเมื่อกี้ใครเป่าชนะ replay ดิ
เร็ว
เป่าใหม่อยู่ดิ
จะมีอะไรไหมวะ
เริ่มก่อนโด
โอเค รีเวททำไมวะรีเวทเลยเวน มาเล่นจั่ว
เลย
เฮ้ยทำไมต้องเก่งเสียงเลยพี่ครับ
ทำไมถึงเริ่มมันที่วะ
เฮ้ยเป็นเทคของเนออนกิเซ่
ไม่ใช่ใช้เจทีวีได้ไหมครับเนี่ย
เข้ามา
ภาษาไทย
เข้าเข้ามาเลย เดินจัว มีคนเคยบอกไว้ว่ามือที่ดี
คือมือที่แพ้ได้แต่เกรดหนึ่ง
นั่นแหละครับไปเลย
เอ็มซีเกรดสองอ่ะ
โอเคตายอาเมสยา
เดี๋ยวอันนี้อันนี้เกินหมด
มีอ่ะ
มีพี่เกตใส่ไปแล้ว
เฮ้ย
แต่แล้ว
จำได้แล้วถามอยู่
น่าถามว่าเป็นพี่เมียมันคู่เนี่ย
วันนั้นถามพี่เกตอยู่
เฮ้ยกล้องสั่นเนี่ยไม่โปรเฟชเชอร์กันเลย
เฮ้ยโต๊ะสั่นโต๊ะสั่น
โอ้ยเสียงดังไหมเนี่ย
เดี๋ยวบอกกันบอกตอนนี้มาลงมาจากช่องรายการเหลือถูกปลดล็อกไปเป็นเมสยาป่ะ
เมสไซ
ใช่ไม่ใช่ยา
สองพันจบเทิร์น
เมสยา
มาติดเมสยา เจ็ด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  สิบสี่ ตีด้วยความรุนแรง
กายขี้พลังขี้พลัง
โอกาส
จวดทิกเกอร์ไหม
หน้า
พูดเยอะเราอ่ะ
หน้าดึงตึงก็เราอ่ะ
ไม่ดึงตึง ทิกเกอร์ไม่เกิดผลนะครับ
เรื่องชัว
ซ้ายไม่มีพลิกเลย
ไรดูตับบังก็ดูบนจริงไม่กับเกต โอ้
จริงเขาแห่
แล้วโตหมดวันแวน เก้ามาตีแวนเลย หนึ่งเก้า
เข้าเลย
เกมโต
โซนโดนเลย
เซโร่เซโร่กูไป สิบหกตีแวน ช่อง
สิบหกตีแวนตอนนี้คุณโยนเนี่ยวิ่งเข้ามาเนี่ย
ไม่ใช่ของกูไหม
ปล่อยก็ได้ตายแล้วครับ เฮ้ยทำไมไม่ใช่ร่างตัวเมียมันไม่ใช่ร่างตัวเมีย หลังกล้องทำอะไร
เฮ้ยเปิด
ซิเลยใช่ไหมครับ
อ๋อแต่ว่าที่มองเมื่อกี้ที่รู้ว่า
เงียบๆจะเล่นยูกิโอก็รู้อยู่ ที่ไหนวะ
ด่า
ไม่อยากตาย
อยากตายว่ะ
แม่งด่าออกกล้องเลย
เห็นมีคน
ก็ไม่ต้องแปลกใจเลย
เห็นมีคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นเกกิเซ่ไม่ใช่เหรอ
อ่า
คนเล่นเกียร์ไม่เอา
กูจะรู้ไหมเล่า กูจะรู้ว่ามึงจะถ่ายกันวันนี้
คนตัดต่อพอถึงตอนไหนได้พูดถึงเกกิเต้แล้วมันเอาลูกศรชี้ไปอย่างเงี้ย
กูจะรู้ไหมว่า
มันจะอยู่ข้างๆ
ผมคิดแต่อีกทีนึง
ยอมกัน
เฮ้ยคือยอมสลัดคิดยกเลยนะ ใช่ไม่เล่น
อยากนัว
เอาไม่บัสสี่ไซส์เหรอ
ไม่มีหลุมให้เก็บ
เออว่ะเก็บไม่ค่าคอร์สด้วยว่ะ
ไม่มีอะไรให้ทำเลย
เท่เลยครับพี่
พี่มันโคตรเท่
ยิงแม่ง
เอ้า
เอาสุจิตายแล้วครับตอนนี้
โซบาสจั่ว
มึงพูดซะขนาดนี้
มีช่วงหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
นี่นี่ก็เป็นเกมหนึ่งที่ช่วยป่ะ
มันดูจางๆว่ะ
ไม่ตอน
ขอบ้าน
อ๋อสวัสดี
ถึงเกสามมีไงอยู่ตัวเดียวมึงจะไปถึงฝันฝันไม่ได้ ไม่ได้โชว์แล้วกูว่าอภิมหา
อีเซ่จะจุดสี่นะครับในวันนี้
จงดูและจำและนำไป
ปอดปอด หนึ่งสองสาม
คนตัดเต็มตัวซูม โดนแน่
เฮ้ยเขาจะได้ทิกเกอร์สามใบก็ได้
แม่ตัวเมียเขาตาม
แม่หรือเมียพ่อ เมียของพ่อ
เทคโนโลจัวหนึ่ง
เห็นใช่ปะ
แต่แม่งเหลี่ยมมาตีเดียว
เฮ้ย
มึงเอาไปข้างกูให้เข้ามาเลย
ทำตัวอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสามสามเนี่ย
เดี๋ยว
จงดู
จบเธอ ไม่ใจเลย
จบมึงเธอไม่มีเซรอนใหญ่สักใบนะครับจังหวะนี้
ไม่ใจเลย อ้าว แยกใจวะ
เหมือนเดิมเลย
เอาเดินจัว
จำคลิปที่แล้วได้ไหม
ไหนวะ ไอ้เจอเลย
ไม่ต่างกันนะครับรวมเกตไตทั้งคู่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เน่าไง
ร้องเน่ากูไม่เน่าหรอก
เน่าสุดเลยเว้ย มาลง
อ๋อนี่ตาย
ล็อก ล็อก หยิบล็อกล็อกตามมีไหมไม่เอา ไม่บอกเฮ้ยการ์ดหล่น ของคันนี้อ่ะของตามตามมันไง ตีความหนึ่งไม่อยากความไปเลยไหนกดล็อก
เฮ้ย
ล็อก ตัวหนึ่ง สองบนหกตีแหวน ไหนบอร์ดที่พลังแหวนจบกันแล้ว
จะเพิ่มปลดล็อก
กิวกดล็อกกิวไม่ใช่ยาเห็นกดล็อกสามารถ
บอกว่านี่
เอาเงี้ยทำไมอ่ะ
<laughs> ก็ก็สวัสดจอดิ
เห็นปลดล็อกได้ความสามารถเมื่อกี้ตัวนี้ปลดล็อกมาได้ความสามารถของตัวนี้ในเทิร์นนี้จะได้สวัสดหนึ่งตัวหนึ่งไม่ตัวสอง
จุบาห้าจุดโซบาห้าจุดสิบด้วยครับพี่
เอาจัดไป อย่าหาทำเขาไม่ได้เว้ย
<laughs>
ช่วยครอส สไตร์เจเนเรชั่น
เฮ้ย
ตึงตึงตึงนี่ทิกเกอร์สี่ใบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
จะใช้แดกแดกอะไรนะ
แบ็คไซเดอร์
แดกแดกไดเวอร์วะ
แบ็คไซเดอร์เช็คคีย์สี่ใบอะไรเงี้ย หวานเลย
มันแดกอะไรวะมันชื่อแดกอะไรวะ
แจ็คสไตเดอร์
เออน่ะจะให้แดกสไตเดอร์เช็ค trigger สี่ใบไหมเนี่ย เฮ้ยเช็คได้สี่ใบนี่เซรอสใบครบห้าตัวนะ
รออะไรอ่ะ
อย่าง
กะเอาหล่อยเดียวเลยเปล่าบอดโดนล็อกได้เลยไม่ได้
รอเหี้ย
ถึงเจ็ดแล้วเนี่ยถึงเจ็ดแล้วเนี่ย
นับอยู่
สี่ สามมีเปล่า
ก็ขอทับไปเด
ขอที่เกิด
เฮ้ยรู้เฉย
เอ้ยมีมีการย้อนมีรี
อย่าหาทำ
อยากท้าหา
ทำได้นะครับแต่ทำในงาน
ขอฝั่งข้ามก่อนถ้าฝั่งข้ามให้ก็ทำได้
อ่าอันนี้ไม่ถามอะไรนะครับ
ไม่ทำเลย
อ่า กูอยากเปลี่ยนตัวตายมากเลยของกู
<laughs> เริ่มใจทำไมเนี่ย
อ๋อละ
อ่ะ
กูลืมจีก่อน
โทษทีมันเป็นหน่อยมันลื่นมันลื่น
ลื่นมันไหลมันโฟกินมัน
เอามันลบมันลบ
ไม่ทำแม่งเลย
กูไม่ใช่
<laughs> ไม่กดเทคอะ
กูไม่ใช่เรียบร้อยตีแม่ง
สามใจโง่ๆนะครับจังหวะนี้
เข้ามาเลย
สามใจโง่ๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้มาว่ะมาว่ะมาว่ะ ไม่มีพลัง
เฮ้ยพลังไงได้คี
เช็คคีไม่ได้หนู
กูส่ง กี่ใบก็ได้
นี่อ่ะ นี่
เซรอสตัวที่สองนะครับเข้า turn ที่เท่าไหร่วะ
เข้าเธอจัว ไม่รู้อะ
stride รอบที่สอง
ไดโดเจเนเรชั่น
เฮ้ยมึงรวมเกรดเยอะจังเว้ย
ไม่มีไง
เฮ้ยเฮ้ย
นีโอเมไซยา
ฮาร์โมนิกเนียวไม่ใช่ยา
ไม่ขอชื่อเต็มเหนื่อยเหนื่อย มันลงมา บวกสองพัน
ทำไมเป็นเผ่าไม่ใช่ยา ล็อก ไตสกิลนะครับ
เหมือนจะลงผิดช่อง ได้แหละเดี๋ยวมีเลนหนึ่ง ไปเลย หมื่นหกตีมา ตัวนี้ลงมาสองพันด้วยลืมบอก
อ่ากำกำลังไปหาไคโล
เมื่อตีเสร็จความหนึ่งล็อกตัวเองเลือกหนึ่งตัวบวกห้าพันเลือกแหวน
กำลังไปหา
อันนี้เห็นล็อกล็อกตามบวก
ไม่เรียกอย่าเรียกว่าหนีเรียกว่าตั้งหลัก
หก แปด
ตั้งหลัก
อันนี้สามพันแล้วก็ได้ไงดำหนึ่ง
อ่ะครับ
ตอนตอนนี้สิบแปดเมื่อตัวนี้ตีความหนึ่งโซชาร์จหนึ่งบวกห้าพัน
สตอรี่โลหะ
นั่นแหละ
นั่นแหละครับตามตามตามภาพนะครับ
สองหนึ่ง เมื่อตีเสร็จเราจะ skill ล็อกตัวเอง ตัวนี้ล็อกล็อกตาม
ก็แค่นั้นไง
เราตามไงแดม
โซชาร์จสามพันไงดำหนึ่ง
ก็บอกว่าไม่มีแล้วไง
ฮาร์โมนิกนีโอเมไซยาอัตตักมาตี
วิทยาจะมี skill ไงจีโซนหนึ่งใบแล้วก็ unlock การ์ดทุกใบทั้งเราทั้งคู่แข่งนะครับถ้า unlock ห้าใบมากกว่าหนึ่งขึ้นห้ามการ์ดแล้วบวกห้าพันตามจำนวนการ์ดที่ปลดล็อก
แล้วก็ตัวที่ปลดล็อกมาบวกห้าพันยกเว้นตัวฝั่งข้าม อันนี้ เมื่อกี้ตีไปสามหนึ่งสามหนึ่งบวกนี้สามเจ็ดสามเจ็ด สามเจ็ดห้าห้ายี่ห้า สามเจ็ดหกหมื่นสอง หนึ่งครึ่งห้ามกาด
ห้ามการ์ด แต่จีการ์ดได้
ไม่ประกาศ จะจบไวหรือเปล่า
ฝั่งกิเช่เลือกที่จะตั้งรับนะครับ
สามหมื่นหก
เสียงมือไป
เฮ้ยเขาบอกหนึ่งขึ้นห้ามการ์ดตีจีการ์ดได้
เหลืออะไร เออ
เออเขาไม่ได้ห้าม Sentinel
มึงอย่าแนมไอ้สัสมึงอย่าแนมมึงอย่าแนม ไม่ได้นะครับไม่ได้
อย่าไปหาทำนะครับ
คิวบวกหมื่นห้าอ่าสามหมื่นหก
ไม่พออยู่ดี
อ่ะอันนี้บอกอะไร
ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นหนึ่งหกหมื่นหนึ่งเจ็ดหมื่นหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
แปดเป็นหนึ่ง
ไปมาหนึ่ง
แปดเป็นหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวบวกคิวอะไรบวกคิวละห้าพัน
เดี๋ยวนะ
บุกดอกละหมื่นเลยเหรอ เก่งกว่าอูลูกอีก
บวกคิวละห้าพันที่ชิบหาย
ห้าหมื่นหนึ่ง
ไอ้ยี่มันเก่งกว่าอูลูกอีกไง
ห้าหมื่นหนึ่ง
หกหมื่นหนึ่ง
หกหมื่นหกได้เดียว
หกหมื่นสอง
ได้เดียวนะครับจังหวะนี้
ยังไงเดียวยังไง
ได้เดียวก็พอนะครับ
ดูและจำและนำไปใช้
บอดบอดบอด เออเช็ค เจอกันเช็คเก็บเป็นรถเลย
ดอพลังแวนนะครับตอนนี้เข้าแล้วครับ
ไปแล้วตัวหนึ่งตัวเช็คคีนี่ยังไม่มี
โอ้ เช็คสี่ได้
ที่สามได้
สามได้
บายเซรอสดราก้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีไม่ไม่ไม่
เมื่อตีเสร็จล็อกตัวเองบวกใครได้ห้าพัน
เฮ้ยไม่มีผลทิกเกอร์นี่หว่าอ่าตีไม่เข้าอยู่ดี วืดไม่ตี
ฮะได้
เก้าพันเก้าพันเก้าพัน
เฮ้ยเข้า
เอ้ยเออว่ะผลล็อกบอกห้าพันนี่หว่า
ผลล็อกมาจากผลของเมสยา
โอซี ตีเสร็จความ
มือห้าใบน่ะกาพระเจ้าไม่พอหรอกนะ
ห้าพันล็อกบวกสามพันไงเดิมไปเลยมาตีความหนึ่ง
คอนเทนต์ก่อน
ล็อกล็อก จบเธอแล้วปลดล็อก
กูรอด
โซบานเห็นปลดล็อกนะครับสามารถเธอนี้จบสองใบ
สมบัติหนึ่ง จั่วสองนะครับ
แล้วนายจะทำยังไงล่ะใครบอก
กูไม่ใช่
ไม่ใช่ใครบอก
ใครบ้า สไตล์
สี่ใบแล้วสี่ใบแล้ว
อุติมา อุติมาอุติมา
เออไตตีบ้าไม่ได้ผมพลัง
โอ้ไม่หนุกเลย
เหมือนพวกมึงเอ๋อกันน่ะ
แอดเบฟไม่ขาดใจเลยว่า คนรอดูที่มาอยู
แอมไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
่ เออ
แต่มึงจะเฟี้ยวมาก
มันไม่กดอย่างนี้แล้วเนี่ยกดอย่างนี้แล้ว
พี่ เกอร์มึงออกจังเลย
จำจำคอมเมนต์ครั้งที่แล้วแล้ววะคนเล่นชาโดว์เก่งจังครับ
ครั้งก่อนใครชนะมันในคลิปอะ มันมัน คราวนี้มึงโดนคืนละ เนี่ยกูบอกแล้ว
กูยิงไป
โทษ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 
มีช็อตเมื่อกี้ด้วยนะ
เฮ้ยมึงไม่แดกแมวกู มึงโดนเผาอ่ะ
ไม่ต้องห่วงโดนทุกคน
มึงไม่เว้นหน้าเลยเหรอ
เซียนลงหนึ่ง
แค่นี้
ไอ้นี่ว่า เอ ไอ อาร์ ตีเนี่ยข้างนะครับแต่ที่มันสามแดมมึงตีแบบไปแล้วจบแล้ว
มือห้าแดมไหมอีกน้อง
ยังตีข้างอีก
มันจะตายแล้วใช่ไหม อีกก็
แล้วไม่วนพีจีเลยเหรอ
ไม่จะเป็น เฮ้ย
นี่ใบเดียว
แล้วเมื่อกี้มึงลงมาไม่ยิงไม่หาไม่เห็น
ยิงไปแล้ว
กูยิงแล้ว
ฐานอ่ะ
ก็ทันเลยตาย
กดหาไง
แล้วเนี่ย
ไม่มีซอ
แล้วมึงตายทำไม อย่าทะเลาะกัน
อยากร้องกัน
ตีข้างตีข้าง
เดี๋ยวโบไม่คุ้มก่อนเหรอวะช็อตเนี้ย
กูเอาเดียบอกไปแล้ว
เห็นนี่ไหม
โอเค
ลัทธิของพระเจ้าไอ้
ตีข้าง
ขี้ข้าพระเจ้าเลย
เข้ามา
เดียว
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เซรอสดากอนไฟ
ขอแค่สองใบนะครับ
เฮ้ย เขายังมาว่ะ
ขอแค่หนึ่งใบเซรอสครบแล้ว
เฮ้ย
ไม่ออก
นี่มึงยังไม่ให้กูเลย ตีข้าง
อยากรู้ไหมสิ่งที่กูจะทำต่อไปนี้คืออะไร
รีมือเหรอ
ขอเทิร์นจัว
รีมือรีมือบอกไอเว็บฝึกเทคนิค
ไดเจเนเรชั่น
ไอเว็บจุดทิกเกอร์ห้าใบ
เฮ้ยคำหยาบอ่ะหยาบคายเรา
เฮ้ยเฮ้ยเท่เกินเท่เกิน
หยาบคายเราอ่ะ
มันมีจีการ์ดอย่าลืม
จิกาดกูเหลือแต่สว่างสว่าง
ล็อก เดี๋ยวล็อกล็อกตามหกพันสามพันไหนนับสอง
อย่าบอกนะ แบท
นี่ไงมึงเอาแดมเปล่าอยากได้แดมเปล่า
เออ
เท่าไหร่
คุ้มค่า
ฝั่งนี้ก็เล่นลิ้นเหมือนกันนะครับเนี่ย
ยี่สิบหกยี่สิบสองยี่สิบสอง บวกเก้าพัน สามหมื่นหนึ่งถ้าล็อกสามคนล็อกสามตัวบวกกี่หนึ่งสามหมื่นหนึ่ง
จีกา
ดิชิวอะ
ตัวเก่าแต่เก่านะ
ซี อาร์ ซะด้วย ไอซีอาร์ซะด้วย
อ่า
ไอซีอาร์เกมเอา
เมื่อกี้มันสามสามหกเฮ้ย
สามหก
นี่เท่าไหร่
สี่หมื่นหนึ่ง
เมื่อกี้มันบอกสามมาหนึ่ง
บอกสี่หมื่นหนึ่งกูปวดล็อกได้ขนาดนี้กูบอกสามหมื่นหนึ่งบ้าไปใจ ไปดู replay ได้เลยสามหมื่นหนึ่ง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 
มึงมึงมึง
กูอีกแล้ว
สี่หมื่นหนึ่งพูดอยู่สี่หมื่น
สี่มาหนึ่ง
มึงต้องคนแปะแรดเลย
หนึ่ง
ได้หนึ่งสองได้
ไปนะ
สองได้
สองได้นะ
คีออแวน
คีออข้างกูแตก
คีออ
เอาเอา trigger ไป เอาหัวดิมึงเอาไปเลยนี่ไงสองใจเท่านั้นนั่นเอง ทุกคนดูนี่ดีๆเลย ดูนี่ๆนี่คือบอก
มองไม่เห็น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 
trigger ใหม่บวกหมื่นบวกหมื่นบวกหมื่นไม่อยากขิงไม่อยากขิงไม่อยากขิงคนการสองไหนแตกกันได้เดียวแตก
บอกไว้เลยนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งเช็คได้เซรอสไก่ครบพอดีอ่ะ
เออว่ะ
เออครบแล้วเมื่อกี้ห้าตัวเลย
ครบแต่ไม่
บอกไว้เลยนะ ชาโดกิเซ่
อย่าหาทำ
ทำได้ถ้าคิดว่าเชงโมพอแล้วก็คิดว่าจะไม่เล่นโง่ๆแบบนี้
โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับนีออนกิเซ่กับนีออนเมสยานะฮะ
ใช่ศึกอุสจิตีกันนะ
ดีดีกันก็เป็นการเล่น trigger ใหม่ที่ดูแล้วฝั่งนี้โคตรคุ้มค่านะคุ้มค่ามากไอ้ trigger ใหม่นี่คุ้มมาก ก็
ใช้ชิวหมื่นห้าได้คุ้มมากนะ
ใช่ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆก็กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ
เอฟ ซี เลยครับ เอฟ ซี เลยครับ
เอฟ ซีเลยครับ เอฟ ซี เลยถ้าเกิด ไม่อยากคลิปไม่อยากพลาดคลิปต่างๆก็กด
กดกระดิ่ง
กระดิ่งไว้ได้เลย ส่วนถ้าเกิดอยากถาม list อะไรเหมือนเดิมอยู่ในคอมเมนต์อย่าบอกว่ากูไม่แจกกูรู้พี่เล่นอะไร
สั้นๆแล้วได้แต่ความ
กูไม่แจก
แจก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 โอเคแล้วก็ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากมาเล่นกับพวกเรานะครับพวกเราอยู่ที่ร้าน Yellow Bee Card Game นะครับเดี๋ยวจะแปะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้ description แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำก็คือ Yellowbee Card Game
และที่สำคัญนะครับ
อย่าได้โง่อย่างนี้นะครับ
งง
จะไม่มีเกียร์กีเซ่ด้วย
ก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย